สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้พาลูกค้ามาดูกับตัวกระพ้อลำเลียงข้าวนะคะ ตัวนี้จะเป็นลำเลียงขึ้นนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่สี่ สี่เมตรนะคะ เรา ต่อท่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวจุดหักตรงนู้นนะคะ ต้องไม่ไม่กว้างมากนะคะ อันนี้เรา ทดสอบนะคะ ต่อกับแป๊บ นะคะ แล้วเดี๋ยวจะปล่อยข้าวลงตรงนี้นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ญี่ปุ่นนะคะ แปลงเป็นไฟบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานเสียบใช้งานได้เลย ตอนนี้มีอยู่หลายตัวเลยนะคะ ก็มีแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ บางตัวก็จะมีมอเตอร์ บางตัวก็ไม่มีนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค อันนี้ก็คือลูกค้าจะแปลงสำหรับเอากระบะมาใส่นะคะ ใส่ข้าวทั้งช่องนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ หรือว่าจะทำแบบไหนก็ ลูกค้าสามารถทำได้เลย โอเค เดี๋ยวเราลองการทำงานให้ดูนะคะ ก็เสียบไฟได้เลย นะคะ ลำเลียงได้สูงเลยนะคะตัวนี้ โอเค ช่องนี้ข้าวออกมานะคะ โอเค สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าชอบคลิปของร้านเราก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ